สุดเซอร์ไพรส์ หยาดทิพย์สละโสด พิงกี้เพื่อนดาราแห่กรี๊ดหนักร่วมยินดี ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีรับวาเลนไทน์กันเลยทีเดียวครับสำหรับสาวหยาดทิพย์ราชปาล เจอเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานจากแฟนหนุ่มครับหลังคบหาดูใจกันสองปี โดยมีเพื่อนดาราเกือบทั้งวงการแห่กรี๊ดแสดงความยินดีกัน เมื่อสาวหยาดทิพย์ราชปาลครับเผยภาพเมฆแฟนหนุ่มบรรจงสวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายสุดโรแมนติก พร้อมกับข้อความว่า Two year down forever to go ขอบคุณที่สัญญาว่าจะดูแลหยาดตลอดไปนะคะ Hashtag The Best Valentine Day โดยมีเพื่อนพ้องพี่น้องคนบันเทิงนั้นแห่เข้ามาคอมเมนต์ร่วมยินดีกันจำนวนมาก โดยเฉพาะเพื่อนซี้อย่างสาวพิงกี้สาวิกานะครับคอมเมนต์กรี๊ดหนักว่า กรี๊ดดีใจด้วยที่รัก สาวมิ้นท์ณัฐวราครับก็กรี๊ดลั่นยินดีกับเพื่อนรักเช่นกันว่า กรี๊ดดีใจที่สุด ขณะที่สาวแอร์พันธิลาครับก็ร่วมยินดีด้วยว่าเฮ้ย ดีใจกับหยาดและพี่เมฆด้วยนะ รวมทั้งเปรี้ยวทัศนียา แม็กกี้อาภา กันกันตถาวร สาวเกรซการก้าว นิววงศกร หญิงรัฐา มะปางวิราการ จ๊ะจิตภาเป็นต้นนะครับ แห่กรี๊ดยินดีกับว่าที่เจ้าสาวคนต่อไป งานนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปกันด้วยนะจ๊ะ สำหรับสาวหยาดทิพย์ราชปาลครับ ยินดีด้วยมากๆจ้า อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ